ชยาสนังกตา พุทธังเชตวามารังสวาหานัง
พระเอกมาแล้วครับตอนนี้ ที่ผมว่าเป็นพระเอกเนี่ย น่าจะบอกว่า ผมพูดไม่ผิด เพราะ พระพุทธเจ้าหลวงของเรา เดินทางไป เยอรมนี ไปเฝ้าพระเจ้าวิลเลียมไกเซอร์ที่สองแห่งเยอรมนี เมื่อสมัยก่อน เราจะรู้ว่า เยอรมนียิ่งใหญ่ เหตุที่ยิ่งใหญ่เพราะ ฮิตเลอร์ครับ จริงๆใครจะด่าฮิตเลอร์ก็ตามแต่ผมไม่เคยด่าท่านผมชอบท่าน เหตุที่ชอบชอบการตัดสินใจ ท่านท่านรู้ว่า เยอรมันเป็นหนี้สงครามเยอะ ทำหนังสือ สนธิสัญญาแวร์ซายไว้ อีกสองร้อยปีข้างหน้าอีกห้าร้อยปีข้างหน้าอีกพันปีข้างหน้าก็ใช้หนี้สงครามไม่หมด ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ท่านจึงตัดสินใจ ฉีกสัญญา สนธิสัญญาวาไซแวร์ซายทิ้ง เขาไปทำกันกลางทะเลนะ ไอ้สัญญาไอ้สนธิสัญญานี้ นำเข้าสู่สงคราม รบราฆ่าฟันกันตายกันเป็นเบื่อ และในที่สุด ท่านฮิตเลอร์ผู้ยิ่งใหญ่ ก็ฆ่าตัวตายไม่ยอมให้ใครฆ่า ระเบิดสมองตัวเอง ภายในเรือ เมื่อตอนท่านเด็ก ถูกตำหนิติเตียนว่าเป็นคนโง่ เรียนหนังสือไม่ได้เรียนไม่รู้เรื่อง แล้วชีวิต ยากจน กินน้ำเยอะๆแล้วกินขนมปังจะได้อิ่มท้อง ผมฟังแล้วชีวิตคนเนี่ย เราไม่รู้หรอกครับว่าเราเป็นใครมาเกิด มามาเกิดแล้วจะต้องไปทำอะไรบ้าง เดินไปตามวิถีทางครับ คนที่ตำหนิติเตียนท่านฮิตเลอร์มากเนี่ยเพราะท่านฆ่าคนเยอะ ท่านฆ่าคนเยอะมาก ท่านไม่ได้นับถืออิสลามนะฮะ แต่ท่านฆ่าคนเยอะ เพราะมันเจ็บอยู่ในใจ เอาเรื่องของท่าน แต่ ในขณะเดียวกันเนี่ย มีหนังสือเล่มหนึ่งเขียนไว้ว่า พระพุทธเจ้าหลวง ไปเฝ้าพระเจ้าวิลเลียมไกเซอร์ที่สองแห่งเยอรมนี พกพระ ติดตัวไปด้วยใส่ที่กระเป๋าพระสูตรในขณะที่สนทนากันกับพระเจ้าวิลเลียมไกเซอร์ที่สองนะแสงก็พุ่งออกมาจากพระสูตรที่กระเป๋าพระสูตรพระเจ้าวิลเลียมไกเซอร์ตกใจยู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 ก็ชี้ให้ดูว่าแสงพุ่งมายังไงท่านก็เลยล้วงเอาขึ้นมาโชว์มาแสดงให้ดูท่านก็บอกอ๋อพระที่พระอาจารย์สร้างไว้ให้และพระอาจารย์นั่นคือใครครับคือเสด็จพ่อเจ้าโตพรหมรังสีท่านทรงกำหนดชีวิตการทำงานของพระเจ้าหลวงไว้นะฮะเดินตามนั้นเป๊ะทุกประการท่านวาดรูปเสด็จพ่อเจ้าวาดรูปพระพุทธเจ้าหลวงไว้ตั้งแต่พระเจ้าหลวงยังไม่มาเกิดครับรูปร่างหน้าตาอย่างนี้แล้วก็ไว้หนวดอย่างนี้เมื่อรศหกสิบเก้าอยู่ในห้องนิทรรศการมีถึงสองรูปนะครับนั่นคืออนาคตังสยานผมถือโอกาสพูดวันนี้เพราะว่าหลายคนก็ตำหนิติเตียนผมมาว่าเหมือนกับว่าผมหลอกผมไม่มีความรู้จริงบางคนก็สงสัยแต่ตำหนิติเตียนมาหรือพูดในทำทำนองว่าไม่ตรงกับความเป็นจริงเพราะตอนนั้นผู้เจ้าหลวงยังเป็นเด็กอยู่และมีโดดได้ยังไงเสด็จพระอาจารย์โตมศรีท่านทิ้งกายเนื้อไปก่อนพระนี่ต้องสร้างขึ้นใหม่แน่ก็ท่านไม่ได้ศึกษาท่านพูดของท่านไปผมไม่ว่าแต่ก่อนจะว่าใครเนี่ยต้องศึกษาหน่อยว่าคนนั้นเป็นใครมีฝัดประมาเป็นอย่างไรมีฝัดมีประวัติความเป็นมาอย่างไรต้องศึกษาหน่อยนะครับคุณอยู่ๆคุณไปสรุปในกอในขอสรุปไม่ได้พ่อผมสอนไว้จะสรุปในกอก็ดีในขอก็ดีหรือนางแมวอะไรก็ตามสรุปไม่ได้เพียงแต่คิดถ้าเขาจบลงชีวิตเมื่อไหร่นั่นแหละสรุปได้นี่ตีผมมาเฉยๆเลยละด่าผมมาเฉยๆเลยเช่นสร้างพระขายไม่รู้เรื่องนี้เรื่องราวอะไรเลยแม้กระทั่งลายมือในแม่พิมพ์พระก็บอกว่าไม่ใช่พูดนะพูดง่ายแต่คุณนึกหรือว่าคุณมีปัญญาเพียงคนเดียวคุณมีการศึกษาเป็นคนเดียว คุณไม่ได้นึกเลยว่า ผมอายุ แปดสิบฝ่าแล้ว ความจำผมไม่ดีตอนนี้ผมรู้ แต่ผมมุ่งมั่นทำดีละชั่วสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน ช่วยอะไรใครได้ผมก็ช่วยให้อะไรใครได้ผมก็ให้ หนังสือเล่มนี้ เขียนไว้ว่า พระพุทธเจ้าหลวงไปเฝ้าพระเจ้าวิลเลียมไกเซอร์ที่สองที่เยอรมัน เมื่อเดินทางกลับ เมื่อสมัยก่อนต้องไปเรือนะฮะไม่ใช่เครื่องบิน ใช้เวลาหลายเดือนมากไปกลับ เมื่อกลับมาแล้วบรรดาผู้ติดตาม ก็มาตามหาพระ ขนาดกักไม่ขีด เดี๋ยวผมมีแม่พิมพ์พระมีพระให้ดูครับ เดี๋ยวเล่าไปเรื่อยๆก่อนถ้ายกพระให้ดูแล้วมันเมื่อยมือ นะครับ เดี๋ยวจะให้เขาโพสต์ จะได้ดูกันจะๆเมื่อกลับมาถึงลูกน้องก็ตามหาพระขนาดกักไม่ขีด และได้ชื่อว่าพิมพ์ทรงไกเซอร์ตั้งแต่บัดนั้นมา คือหลังจากไปเฝ้าพระเจ้าวิลเลียมไกเซอร์แล้วนะครับ ตั้งแต่บัดนั้นมา มีคนคนหนึ่งเคารพเคารพนับถือผมมากอาจารย์ มีพระพิมพ์นี้ไหมผมอยากได้มาก มีรถต้องขายรถ มีสร้อยต้องจำนำ เพื่อ จะ เอาเงินไปเช่าพระ เขาอยากได้มาก ผมบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งขายพระอย่าเพิ่งไอ้อย่าเพิ่งขายรถอย่าเพิ่งจำนำสร้อย ส่งรูปพระมาให้ดูหน่อย ถ้ามีกูจะให้มึงไม่ต้องเสียตังค์ เขา มาหาผมเลยครับ มาดูอ๋อ จากหนังสือเล่มนี้เล่มนี้เล่มนี้เขาไม่บอกด้วยนะแต่ผมมีหนังสือเล่มนี้ ผมก็ให้เขาไปบอกเฮ้ย รถอยากขายเอาไว้ใช้สร้อยไว้แขวนพระ เป็นคนที่เคารพถือผมมาก เป็นลูกศิษย์ แต่รักเคารพนับถือกันเหมือนเพื่อนครับทุกวันนี้ พระพิมพ์นั้นแหละครับ ที่เรียกว่าพิมพ์ทรงไกเซอร์ แต่พิมพ์นี้ ที่ได้ชื่อทรงไกเซอร์เนี่ยนะ รัชกาลที่ห้ายังไม่มาเกิดครับ เสด็จพ่อเจ้าสร้างไว้ เมื่อพระองค์ท่านเป็นสามเณรครับ ยังไม่ได้บวชเป็นพระเลยครับอายุสิบเก้า ให้ชื่อว่าพระพิมพ์ทรงไกเซอร์พศสองพันสามร้อยสี่สิบเก้าที่ท่านสร้างไว้ หรือรศสองสี่ครับ สำหรับพระพิมพ์ทรงไกเซอร์ ที่พูดนั้น หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับขนาดกากไม่ขีด นี่แหละครับ หน้าตาพระพิมพ์ทรงไกเซอร์ขนาดกากไม่ขีดนะครับ นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ และก็ มีแม่พิมพ์ครับ แม่พิมพ์เป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเขาซูมมา
หน้าตาเป็นอย่างนี้นะแม่พิมพ์ท่านเขียนไว้ข้างหลังเลยนะครับ ผมอ่านประกอบ แม่พิมพ์สมเด็จ ไกรเซอร์พิเศษวัดพระแก้ว ด้านข้างเขียนตอและอุณโลม อันนี้สองสามเก้าห้า อันนี้ตอและอุณโลม อันนี้รศเจ็ดศูนย์ ทั้งสี่ด้านท่านจะเขียนไว้หมดที่แม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์แข็งแรงมาก แม่พิมพ์อย่างเงี้ยสามารถปั๊มได้เป็นร้อยนะฮะ แต่ผมไม่ทราบว่าเสด็จพ่อเจ้าสร้างไว้กี่พิมพ์ มาถึงผมเนี่ยเพียงแม่พิมพ์เดียวแม่พิมพ์ทรงไกเซอร์ นะครับ ของวัดพระแก้ว ผมให้ดูอีกครั้ง นี่นะครับ พิมพ์ทรงไกเซอร์วัดพระแก้วขนาดกากไม่ขีด เพราะฉะนั้น ผมจะเอาพระประกอบประกบแม่พิมพ์ให้ดูนะครับ ลงแม่พิมพ์ได้ โอ้โห กลัวหล่น นี่ครับ แม่พิมพ์ทรงไกเซอร์นี้เป็นพิมพ์ไกเซอร์วัดพระแก้ว สร้าง สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ตรงกับรศเจ็ดสิบ และเนี่ยรห้ายังไม่มาเกิดนะครับ ก่อนรห้ามาเกิดประมาณสามปี สองถึงสาม ปีนะครับแม่พิมพ์นี้เกิดแล้ว แล้วก็ได้ชื่อว่า แม่พิมพ์สมเด็จไกรเซอร์พิเศษวัดพระแก้ว แต่พ่อเจ้าสร้างไว้ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกแม่พิมพ์หนึ่งครับ นี่คือแม่พิมพ์ไกเซอร์เหมือนกัน แต่อันนี้วัดระฆังครับ วัดระฆังครับ นะฮะ แม่พิมพ์สร้างพิเศษถวายรอห้าวัดระฆัง สองสามเก้าห้า เนี่ยครับ แล้วเขียนไว้ว่า บ้านเมือง สว่างพระองค์ ทรงเลิก ทาสรศเจ็ดสิบ บ้านเมือง สว่าง บ้านเมืองสว่าง ทรงเลิก ทาสรศเจ็ดสิบ เขียนไว้รอบแม่พิมพ์นะครับ หน้าตาแม่พิมพ์เป็นอย่างนี้ ขนาดกากไม่ขีดนั่นแหละครับ เราจะเห็นว่า เสด็จพ่อเจ้าสร้างไว้ ก่อนรอห้า ไปเยอรมนี เพราะพระองค์ท่านกำหนด แผน ในการ ดำเนินชีวิต ภารกิจพระราชกรณียกิจต่างๆของรห้าไว้เรียบร้อย นี่ครับ คือพระองค์นี้ เนื้อสวยมาก นี่เป็นพิมพ์ใหญ่วันนี้ผมเอามาพิมพ์เล็กมาให้โชว์ด้วยนะมาให้ดูด้วยนะครับ นี่ประกบแม่พิมพ์ นี่ครับ ประกบ ประกบแม่พิมพ์ให้ด้วย และ องค์นี้ ปั๊มหลังครุฑไว้ องค์ไม่ปั๊มหลังครุฑผมก็เอามาให้ดูนะครับ ทำไมถึงปั๊มหลังครุฑ ผมถามพ่อท่านเพื่อบอกให้รู้สร้างในแผ่นดิน เพราะ รัชกาลที่สี่กับเสด็จพ่อเจ้าที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วให้ความเคารพ แบบบูชาเทิดทูนเลยทั้งสองพระองค์นี้ ต่างเป็นภาคร่วมที่มาทำงานนะครับ รู้ว่ารัชกาลที่ห้าเป็นผู้มีบุญญาธิการมากมาเกิดโดยวิถีทางของ การ แผ่นดินการศาสนา การสถาบันมหากษัตริย์ จึงให้สมเด็จพ่อเจ้าเนี่ยเป็นประธานในการสร้างวัตถุมงคลจะเอาอะไรให้บอกมา สมเด็จพ่อเจ้าก็สั่งใหญ่เลย สั่งนู่นสั่งนี่อุปกรณ์ต่างๆที่ยังใช้สร้างพระ ท่านก็ประทาน ช่างต่างๆมาให้ ที่เรียกว่าช่างสิบหมู่นี่แหละครับ สิบหมู่หมายความว่าสิบกลุ่ม กลุ่มหนึ่งอาจจะมีห้าคนสิบคนหรืออาจจะมากกว่านั้นถ้าสิบหมู่ก็เป็นร้อยแล้วครับ เพราะนั้นช่างอยู่ในอำนาจบารมีสมเด็จพระเจ้าจะสั่งได้ ไม่ต่ำกว่า พันคน สร้างพระจึงเยอะมาก หลายร้อยคนเนี่ยนะท่านจะสั่งได้หมด แล้วก็จะให้ใคร ไปเอาปูนเอาดินเอาหินเอาทรายเอา อะไรที่ไหนมายังไงท่านสามารถบัญชาหมด ก็ จะแกะพิมพ์ใคร ถนัดเรื่องแกะพิมพ์ก็สั่งให้แกะพิมพ์ แต่องค์นี้ที่ผมเลือกมาให้ดูเนี่ย เพราะเนื้อสวย แตกลายงาสังคโลก นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูองค์ที่ไม่แตกลายงาบ้าง องค์นี้ไม่แตกลายงานะครับ ไม่แตกลายงา นะครับ แล้วข้างหลังเรียบไม่มีตราครุฑ ข้างหลังเรียบไม่มีตราครุฑนะครับ ประกบแม่พิมพ์ให้ดู ก็บอกแม่พิมพ์อย่างนี้นะครับ จะเห็นว่า สมเด็จพ่อเจ้าสร้างไว้จริงๆไม่ใช่ รัชกาลที่ห้าไปเฝ้าพระเจ้าเลี่ยมไกเซอร์กลับมาแล้ว และให้ชื่อว่าพิมพ์ไกเซอร์ สร้างตั้งแต่รห้ายังเป็น พรหมผู้ใหญ่ เป็นจอมสามบดีพรหมครับอยู่ในชั้นพรหมยังไม่ได้มาประสูติครับ ผมศึกษานะครับผมไม่ได้พูดแบบ ขนองปาก หรือพูดแบบมักง่ายผมศึกษา มีข้อผูกพัน กับสมเด็จพ่อเจ้า บางเรื่องบางอย่าง ท่านก็จะบอกบางเรื่องบางอย่างไม่สมควรให้บอกไม่ควรให้รู้ท่านก็จะไม่บอกครับ เพราะมีข้อตกลง ถ้าถามสองครั้งแล้วไม่ตอบเนี่ยครั้งที่สามจะไม่กล้าถามเพราะเป็นข้อตกลง ส่วนใหญ่ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถามครั้งที่หนึ่งจะตอบเลย มีบางเรื่องครั้งที่สองถึงจะตอบเพราะ พระองค์ติดธุระ เพราะฉะนั้นพระสมเด็จพิมพ์ทรงไกเซอร์ ได้ชื่อว่าไกเซอร์มาตั้งแต่ รห้ายังไม่มาเกิด และ เมื่อรห้ามาเกิดแล้ว ยังไม่ไปเฝ้าพระเจ้าเลี่ยมไกเซอร์ และ เมื่อไปเฝ้าพระเจ้าเลี่ยมไกเซอร์แล้ว จึงไม่มี ปัญหาอะไรเลยว่า ได้ชื่อพระพิมพ์ไกเซอร์เพราะพระพิมพ์ไกเซอร์พ่อเจ้าสร้างไว้ตั้งแต่เป็นเณร ตั้งแต่เป็นเณร พอรศสองสี่รศเจ็ดศูนย์ สร้างถึงสองครั้ง ครั้งที่สองรศเจ็ดศูนย์รห้าก็ยังไม่มาเกิดนะครับ ฉะนั้นพระ พิมพ์ทรงไกเซอร์วันนี้จึงพูดยาว เพื่อต้องการจะให้พวกเราที่เคารพนับถือใส่พ่อเจ้าเคารพถือ พ่อจอมหรือรัชกาลที่ห้าผู้เจ้าหลวงจะได้เข้าใจได้มากขึ้นว่า ทุกชีวิตนะไม่ว่าใคร มาเกิดเนี่ย ด้วยอำนาจกรรมดีและกรรมชั่วด้วยกันทั้งนั้น แต่ใครมีหน้าที่จะทำอะไร เราก็จะไม่รู้ เมื่อดำเนินชีวิตไปสักระยะหนึ่ง ถ้าได้สวดมนต์ไหว้พระก็จะเริ่มรู้มากขึ้นมากขึ้น ผมไม่รู้เลยครับผมเป็นเด็กบ้านนอก กายปืนเที่ยง และไม่เคยคิดว่าจะเดินสู่ทางธรรม ผมตัดสินใจเดินสู่ทางธรรมเมื่ออายุสามสิบหก ตอนนั้นรุ่งเรืองมากเปิดสอนกวิชาโด่งดังมากรายได้ดีมากครับ ต้องเลิกชีวิตตรงนั้น หันมา ถวายร่างให้เสด็จพ่อเจ้าและมุ่งมั่นสวดมนต์พระ จนเกิด การรู้การเห็น และให้มาอยู่ที่ภูเขาพระมหาบารมีลูกนี้จนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นพระพิมพ์ทรงไกเซอร์ผมย้ำ ได้ชื่อว่าพิมพ์ทรงไกเซอร์เพราะ เสด็จพระเจ้าเป็นผู้กำหนดชื่อนี้ ไม่ใช่ไปเฝ้าพระเจ้าวิลเลียมไกเซอร์แล้วได้ชื่อว่า พิมพ์ทรงไกเซอร์ ขอเรียนให้ทราบตามนี้นะครับ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็จะให้ดูพิมพ์ไกเซอร์เล็ก พิมพ์ไกเซอร์เล็ก เนื้อเดียวกับพิมพ์ทรงไกเซอร์ใหญ่ องค์แรก เนื้อเดียวกันนะครับสวยงามมาก องค์ใหญ่ไม่มีราคาค่างวด องค์ใหญ่ไม่มีราคาค่างวดนะครับ องค์เล็กเนี่ยมาโด่งดังมาก เมื่อราคาเขากำหนดไว้ถึงสามสิบห้าล้าน เป็นไงครับฟังแล้ว องค์เล็กนิดเดียวนะสามสิบห้าล้านแต่จริงๆพระเนี่ย มันอยู่ที่ผู้ตั้งราคากับผู้เช่าบูชาตกลงกัน เป็นร้อยล้านร้อยฝ่าล้านนะครับ และ ผมทราบมา เกิน หกเดือนแล้ว ก่อนปีใหม่ เขากำลังตกลงกัน เอาเครื่องเข้ามา เมื่อมาพิสูจน์เนื้อพระ ถ้าพิสูจน์เนื้อพระได้ คืออายุพระมาก ไม่ใช่พระที่ทำขึ้นใหม่ ก็จะให้ราคาที่สูง แต่ในขณะเดียวกันถ้าพระองค์นั้น ราคาสูงอยู่แล้ว ถ้ามีแม่พิมพ์ด้วย ราคาจะสูงขึ้นไปอีก เพราะ ยืนยันได้ว่า มีมีแม่พิมพ์และมีพระ เพราะฉะนั้นผมจึงพยายามจะพูด ให้พวกสมาชิกหรือผู้ที่สนใจรับทราบไว้ แล้วก็ เน้นๆหลายครั้งเน้นๆหลายครั้ง ใครโชคดีมีบุญกุศลอาจจะไปเจอของเก่า และเป็นองค์ที่มีแม่พิมพ์ด้วย ก็จะโชคดีมากขึ้น ไม่ได้ค้าขายพระ แต่มีชีวิตดำเนินอยู่ได้ด้วยพระหลายคนมากที่ผมเล่าให้ฟัง นะครับสำหรับพิมพ์ไกเซอร์องค์เล็กนี้ เมื่อรอบที่แล้ว เปิดประมูลไป เปิดประมูลไปแล้ว แล้วก็ คนที่ประมูลได้เขาอยู่กลางทะเลครับ ผมชื่อจำชื่อเขาไม่ได้คนนี้เป็นคนอัธยาศัยดีมาก อยู่ได้ดูกลางทะเลเขามารับพระไปเรียบร้อย ขอบคุณผมแล้วขอบคุณผมอีก นักการเมืองตีราคาไว้สามสิบห้าล้าน แต่เขาประมูลไปหมื่นกว่าบาท นะครับ เพราะฉะนั้นพิมพ์ทรงไกเซอร์ย้ำอีกครั้งได้ชื่อ ไกเซอร์เพราะ สมเด็จพระพ่อเจ้า เป็นผู้กำหนดชื่อ และกำหนดพิมพ์ ไม่ใช่ รอห้าไปเฝ้าพระเจ้าเลี่ยมไกเซอร์แล้วได้ชื่อว่าไกเซอร์ เรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับ แล้วก็เมื่อใครทราบแล้ว ก็ช่วยบอกต่อไปด้วยเพื่อทำให้เกิดความเข้าใจ ได้ถูกต้องขึ้น สำหรับพระวันนี้ทั้งหมด จะเป็นพิมพ์จตุคามรามเทพ จะพิมพ์พิมพ์ นางพญาล้อมรอบแร่เหล็กไหล หรือพิมพ์ นางพญาเนื้อดินสมัยสุโขทัยหรือพิมพ์ทรงไกเซอร์ที่ผมเอามาโชว์เอามาให้เราได้เห็นได้ศึกษากัน ใครมีโอกาสจะมาขอดูขอศึกษา ก็บอกมาได้นะครับไม่ใช่มาถึงผมก็มาบอกขอดูพิมพ์นั้นพิมพ์นี้ ต้องรอไปก่อนผมไม่ขึ้นไปเอามาให้ดู เพราะคุณเห็นกับตัวไปนิดหนึ่ง หลายคนมาก็ขอดูเพราะบอกรอไปก่อน เมื่อคราวที่แล้วมาอาจารย์ครับ ผมอยากเห็น พระยอดขุนพลครับ บอก ครับ ขอดูหน่อยได้ไหมได้แต่ไม่ใช่วันนี้ ได้ครับแต่ไม่ใช่วันนี้คุณไม่ได้บอกผมมาก่อนว่าคุณจะมาดู ผมได้ พูดออกไปแล้วใน YouTube ว่า ใครจะมาศึกษามาดูผมให้ดู แต่ต้องบอกล่วงหน้า ผมไม่ใช่ขี้ข้าคุณ จะต้องทำตามที่คุณ สั่งหรือคุณขอร้อง ผมก็ต้องคิดผมก็มีงาน ฝ่าตื่นมาฝ่าจะเสร็จงานผมก็ประมาณสัก สิบเอ็ดโมง จะไปกินข้าวก็บ่ายโมงบ่ายโมงครึ่ง ทุกวันจะเป็นอย่างนี้ซักเสื้อผ้าเองรีดผ้าเองรดน้ำต้นไม้จัดเตรียมพระที่ออก YouTube และยังมีแขก ตอบทางเพจบ้างแขกมาหาบ้างนี่คือหน้าที่ผมถือเป็นหน้าที่ ผมก็ตั้งใจจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ สำหรับวันนี้ สามคลิป ได้ประโยชน์มากประชันโฉมกันมาก รอบหน้า ค่อยว่ากันใหม่ ไม่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไป มีคนแฟนเพจคนหนึ่งเขามาหาผม อาจารย์ ที่เป็นผู้หญิงนะครับ อาจารย์ อยากเห็นอาจารย์เอาพระมาประมูลอีก แต่ขอให้บอกล่วงหน้านานๆหน่อย เมื่อคราวที่แล้ว ไม่ทัน เราก็ถามว่าแล้วคุณ อยากเห็นพระอะไรที่มาประมูล ยอดขุนพลโอ้ ไม่งั้นจอมคนก็ได้โอ้โห หรือจอมทัพหามได้ก็ได้โอ้โหแต่ผมไม่ได้พูดคำนี้ผมนึกอยู่ในใจ ถ้าผมจะถามกลับไปว่า คุณจะให้ตั้งราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ คุณจะตอบไหม และจะตอบแล้วมันจะจะเป็นยังไง ยอดขุนพลมีเก้าสิบเก้าองค์นะฮะ จอมคนมีเก้าสิบเก้าองค์ จะมาประมูลเนี่ย สมมุติว่าตั้งราคาไว้หมื่นหนึ่งคุณก็หงายท้องแล้ว เพราะว่าสมาชิกมากันเนี่ยมาเพื่อการศึกษา เพื่อให้รับรู้ หวังว่าจะไปเจอที่นู่นที่นี่ คุณจะมาประมูลเนี่ย คุณเป็นหนึ่งในเก้าสิบเก้าหรือเปล่า นี่ผมตั้งคำถามนะฮะ ถ้าใครคิดอย่างนี้ก็ต้องต้องคิดใหม่นะครับ ผมไม่เอ่ยชื่อนะครับ ผมเชื่อในความสะอาดบริสุทธิ์ของเขา ว่า เขาสนใจ เขาไม่ได้พูดว่าเขาอยากได้นะครับ และมองอีกมุมหนึ่งอยากจะให้เป็นการศึกษาแพร่หลายไป นะครับ เล่าซะยืดยาว
สี่กรกฎา
นะ
วันชุมนุม เดือน
และ วันนี้ผมขอส่งความไปถึง เลขาชมรมครับ เลขาชมรมศึกษาพระสมเด็จแท้ที่สำนักธรรมพรหมรังสีณกรีนิช คาเฟ่ วันที่สี่กรกฎาคม เป็นวันชมรมนะครับแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ใครยังไม่ได้ ศึกษาอยากศึกษาก็สมัครเข้ามา ไปผ่านทางเลขานะครับ ถ้าสมมติว่าผ่านทางเลขาแล้ว ไม่เจอไม่เจอ หรือไม่ได้ผลยังไงก็ ส่งมาถามทางเลขาผมได้แล้วก็จะได้นัดแนะกัน วันที่สี่กรกฎาคมวันอาทิตย์แรกของทุกต้นเดือน นะครับ เพราะฉะนั้น มีคนสอบถามมา ว่ารอบนี้ทำไมเงียบๆความจริง ก็มันก็ต้องเงียบแหละครับ เพราะเราประกาศไปแล้ว ยังดำเนินการอยู่ แต่ไม่มีใครถามอะไรมา มันก็ไม่รู้จัก ไม่รู้ว่าจะไปพูดอะไร วันนี้ก็ถือโอกาส เพราะก่อนที่จะถึงวันที่สี่ ก่อนจะถึงต้นเดือนวันชมรม ผมจะประกาศอย่างนี้ทุกครั้ง นะครับ จึงขอเรียนให้ทราบว่าใครสนใจที่จะมาศึกษาเรื่องพระสมเด็จแท้ ที่สำนักธรรมบรมศรี เสนอ อยากศึกษาพระอะไร พระมีหลายพิมพ์ พระประเภทไหน พระมีทั้งแม่พิมพ์ และพระที่ไม่มีแม่พิมพ์ ผมพร้อมที่จะมาให้ศึกษากันครับ สวัสดีครับ